ฮ่าฮ่า สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง นะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมอีกแล้ว นะครับและผมรู้เลยว่าหลายท่านนะรออยู่นะครับจัดไป นะครับกับคำพยากรณ์นะครับดาวราหูจะย้ายวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง จะส่งผลอย่างไร <laughs> เสียงลายดังตุ้งตั้งตุ้งตั้งตลอดนะนะครับเออนะครับและครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์ ผมรู้นะว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะหลายท่านน่ะรออยู่อยากจะรู้เหมือนกันว่าเมื่อราหูย้ายไปแล้วตัวกูเนี่ยจะเป็นอย่างไร <laughs> นะครับเออเว้ยนะครับเออ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวราหูก่อนหน้านี้เนี่ยไปอยู่ใน ตำแหน่งวินาศ ซึ่งแน่นอนดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือเจ้าเรือนความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ไปอยู่วินาศ หลายคนนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงที่ผ่านมาปีหกหนึ่งคบกับใครก็เปิดเผยไม่ได้ บ้างก็ต้องลากไปกินในน้ำบ้างโผล่มานี่แหนเต็มหัวเลย <laughs> เอ้ยจริงๆนะไปดูเฮ้ยพฤติกรรมของชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะ ดาวมันเอื้อให้เป็นแบบนี้จริงๆ บางคนก็มีความรักที่เปิดเผยไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็อย่างว่าแหละมันก็จะมีอะไรให้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเข้ามาอยู่นะครับอย่างไรก็ดีดาวราหูที่แต่เดิมอยู่ในภพวินาศตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็ไปเล็งนะครับไปเล็งกับเจ้าเรือนอริทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายคนที่ได้ผลกระทบจากไอ้ราหูตรงนี้เนี่ย ก็มีปัญหาจุกจิกในด้านของสุขภาพด้วย นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนก็เครียดบางคนก็ไปทุ่มเทให้กับงานขนาดความรักยุ่งๆยังทุ่มเทให้กับงานนะเว้ย <laughs> เออนะฮะแต่ก็นั่นแหละครับ มันก็เป็นเหตุเป็นผลหนึ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีผลต่อสุขภาพบ้าง ทีนี้เดี๋ยววันที่ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับสองห้าหกสองเนี่ยดาวราหูอีกก็จะย้ายทีนี้ย้ายไปอยู่ในภพลาภะ ฮ่าฮ่าเออนะครับดาวราหูเป็นดาวปัตตนิไปอยู่ภพลาภะแล้วก็ไปเล็งกับดาวเสาร์และดาวพฤหัสที่ตั้งรับอยู่ นะครับปัตตนิไปเป็นลาภะชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครที่ผ่านมานะครับความรักไม่ลงตัวเลิกไปบ้างอะไรไปบ้างแล้วมี status เป็นโสด คุณหนีไม่พ้นหรอกครับที่คุณจะต้องมีคู่แน่ๆในปีหกสองตรงนี้ นะครับแล้วมันก็จะเป็นลาภอย่างหนึ่งนั่นหมายความว่าดาวปัตตนิไปเป็นลาภมีโอกาสที่จะได้คู่ที่มาสนับสนุนส่งเสริมกันนะหรืออีกนัยหนึ่งจะหมายความว่าเจอทีเดียวเจอสองคนเลยไอ้บ้า <laughs> เออเออ เออนะครับนี่แหละชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวปัตตนิไปเป็นลาภะแล้วก็ไปเล็งกับดาวเสาร์คู่มิตรด้วย ซึ่งตั้งรับอยู่มันเป็นไปได้เหลือเกินว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องหลังจากดาวราหูย้ายตรงนี้แน่ๆแล้วก็ดาวไอ้ราหูตรงนี้เล็งไปยังเรือนปุตตะนะครับเป็นเรือนเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆการเกิดของสิ่งใหม่ๆแล้วมันก็ไปเล็งกับดาวเสาร์ผมบอกเลยว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าคุณเจอใครอย่างที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วมันจะปุบปับปุบปับแล้วเป็นคู่กันเลยนะครับ เหมือนผีจับยัดปุบปับปุบปับเป็นคู่กันเลยนี่แหละคือเรื่องที่แปลกมากสุภาพสตรีบางคนก็มีโอกาสจะได้ไปเจอกับคนที่เป็นรุ่นน้องกว่าอ้าวมันเป็นไปได้อยู่แล้ว นะครับหรือคุณผู้ชายบางท่านก็ไปเจอผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าแก่กว่ารุ่นลูกคือคุณผู้ชายไปเจอแม่ของฝ่ายหญิงไม่รู้ใครจะต้องยกมือไหว้ใครก่อน <laughs> เออนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่อย่างไรก็ดีนะครับภาพรวมๆตรงนี้นะครับไอ้ดาวที่มันไปอยู่ในภพ ลาภะเนี่ยดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ภพลาภะเนี่ยมันก็ไปโยกกับดาวมฤตยูซึ่งคอยอยู่ด้วยฉะนั้นผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณอย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของสุขภาพนะครับจำเป็นต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีเรื่องหน้ามืดเลือดจะไปลมจะมานะครับแล้วก็ขับรถขับราด้วยโยกเกณฑ์ตรงนี้ก็ระวังหน่อยในช่วงประมาณกลางๆปีสองห้าหกสองซินแสหมิงก็เตือนกันไว้ตรงๆแบบนี้นะครับส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เสน่ห์ล้นเหลือไอ้คนลัคนาราศีสิงห์มันคงคิดในใจไอ้ห่าเอ้ยกูหลุดพ้นจากปีที่แล้วที่ต้องลากไปกินในน้ำมาได้มาเจอปีนี้ก็เสน่ห์แรงอีกก็จะบอกตรงๆแหละครับว่าระวังนะครับเสน่ห์แรงๆแบบนี้มันจะมีคนมารักมาชอบคุณได้ง่ายๆเผลอๆมันจะมาจากวงงานของคุณนั่นแหละมันเป็นไปได้ว่าติดต่องงติดต่องานกันแล้วมันมาถูกอกถูกใจกันเรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้จริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงที่ดาวราหูจะย้ายในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ถามว่าราหูที่ขยับโยกย้ายไปอยู่ในภพลาภะตรงนี้นั้นส่งผลยังไงในเรื่องของการเงิน คู่ของคุณจะให้ลาภผลที่ดีใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ มีคู่อยู่แล้วคุณทำธุรกิจกับคู่นะทำไปเลยรับรองจับมือกันรวยนะครับจับมือกันรวยหรือคู่จะให้ลาภธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความคิดของคู่หรือคู่เป็นคนคิดขึ้นมา เอาไปทำแล้วกำไรกำไรดีมากอยากจะบอกว่ามันจะเซ็งลีฮอจริงๆดาวราหูย้ายยี่สิบสองกุมภาพันธ์ตรงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะสบายอกสบายใจขึ้นเยอะ <laughs> เออนะครับซินแสหมิงก็ขอให้โชคดีนะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวัง สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะสวัสดีครับ